ได้ดิเอลสุไล่ไพ่
อย่าไปยิง pjy
มันไม่ไหวอ่ะ
วันเดอร์เกี่ยวเข้าทีเดียวก็ตายแล้ว
お前はもう死んでいる
รำคาญพี่เพชรว่ะ พี่เพชร พี่เพชรมันจะมาดึงผมตลอดเวลาเลย กลางกลางจะป้องกลาง
ไม่ผมรู้นะจานติ
แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้า
แต่ว่าที่เดินเข้าไปตรง
ขยับมาใกล้ๆ
อะไรว่าตรงอย่างนั้นไม่ได้ skill อะไรเลย
พี่เพชรเป็นอะไรกับผมวันนี้
pjy Gamer เสนอตอนเอา grakk ไปเกรียนแสนเซิร์ฟจนร้องคา stream ให้เสียบสายโดยลำโพง
หน้ากลับไปรีนะ
เอลซูเสีย ulti เสีย ulti ระวังนะระวังนนระวังนะอย่าเพิ่งนะ
บ้านไปป่าบ้านเอาขวา ป่าเอาขวา
นนท์เคคลิปนะนนท์เคคลิปก่อน นนท์เคคลิปก่อนกูกูจะเล่นคนให้เอง
บนระวังบนระวังหายหมด
เอลสูซูมไม่ได้เอลสูซูมไม่ได้เอลสูซูมไม่ได้เฮ้ยเหมือนเขาเขาเขามาถมบนเขามาถมบนถอยก่อนนนท์ถอยก่อน โอเค
เอาไอ้นี่ก่อนดักที่ก่อน ไม่ได้ไม่ได้พอแล้วพอแล้ว ดักที่ติดแล้วนะ เคลียร์บนเลยเคลียร์บนไวเลย
บนไวอยู่บนไวอยู่
เคลียร์เลยเคลียร์เลยเคลียร์เลยแล้วลงเล่นกลางกัน
เฮ้ยเฮ้ยดึงได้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 ปะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ป่ามากำลังเทไปบนนั้นพอแล้วมาเล่นกลางเล่นกลางเล่นกลาง
ไปก่อนเด้อ นี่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 
เห็นแล้วมันไม่ได้ ไป เฮ้ยเยอะเยอะ
คุยอยู่ล่างไม่ได้คุยอยู่บน
วิ่งอยู่วิ่งลงไปอยู่
มาปิดได้ปะ
แล้วกลายไปแล้วกลายไปแล้วเรามาเก็บ
พอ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 นะ คลิปก็พอแล้ว คลิปก่อนคลิปก่อน
จะห้านาทีแล้วนะจะห้านาทีแล้วนะ จะห้านาทีแล้วนะ กลางสองล่างสองบนหนึ่ง ถ้าดูดูดูผมด้วยนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าดึงโดนหรือเปล่าดูดูผมด้วยนะ
รอบนี้อยากให้เคลียร์ไปยืนบัง
เขาอยู่หลังป้อมเขาอยู่หลังป้อม ดึงโดน ดึงโดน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  ดึงโดน โอเค แค่นี้แค่นี้แค่นี้ผมหมดแล้วนะผมหมดแล้วนะ ผมหมดแล้วนะ เอ้ยไม่มีล้างให้แต่มีดึงแต่มีดึงถ้าเขามาถ้าเขาพุ่งมาอุ้ยเชี่ย โอ้ นนถอยก่อนนะ นนถอยก่อนนนถอยก่อน
มาสามมาสาม
โอ้ต้องลึกกว่านี้ว่ะต้องลึกกว่านี้ต้องลึกกว่านี้
เคลียร์กลางหน่อยพี่
ต้องลึกกว่านี้
ไม่เบรกบูนมาใช่ปะ
ใช่ใช่
สวยเลยสวยเลยเดี๋ยวพี่เคลียร์กลาง
บนน่าจะแตก
กูต้องกลับบ้านว่ะ
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ไม่เป็นไรมันเลย
ไปไปไปเขาเยอะกว่าเขาเยอะกว่าเดี๋ยวรอมาตรงเนี้ยตรงป่าเราเนี่ย
ก่อนรอก่อนอันนี้
รอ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 ไปรอไป
ได้ปะปิดปิดปิดได้ปะ เฮ้ยเอาหน่อยเอาหน่อยช่วยหน่อย
ดึงโดนดึงโดนดึงโดน
เปิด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 ลุยลุย
ล้าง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 
ใบ
ไปไปไปค่อยๆยิงค่อยๆยิงค่อยๆเออสวย
อาซี่โลมากอะมาได้ปะ ใครทันบ้าง
ทัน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 ไปพอ
โอ้ไอเลี้ยวมาก่อนครับไอเลี้ยวมาก่อน
ใครใครนะ
เยี่ยม
เขาเยอะจังวะ
ไม่เป็นไรเรายังนี่อยู่ยังมั่วๆอยู่ สลับเลนสลับเลนเลยสลับเลนเลย
เอา
ไม่เอาดาร์ซี่กลางมา
เลือดกูน้อยไปต้องรี
ดึงต่องโดนเอ้ย เขาไปก่อน
จะตายหมดแล้วจะตายหมดแล้วจะตายหมดแล้วบูเกิดบูมันเกิด
ไปไม่ล่าไปไม่ล่า
ถ้ามาวันต้องเป็นวันเดอร์ขึ้นมา นนท์เนาะ
เดี๋ยวรอวันเดอร์มาด้วยวันเดอร์ต้องมา
ดึงโดนอะต่อไหนอยดิต่อไหนอยดิต่อไหนอยดินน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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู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 สวย
ไปเลยไปเลยไปเลย
มีล้างนะมีล้าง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 แล้วล้างแล้ว อ่าไม่มีล้างของดาซี่นะ ระวังเอลสุระวังเอลสุ
ตายสุดจะตายสุดจะตาย
เอลสุนิดหน่อยนิดหน่อยสวยได้บูได้บูพี่
แขน
ดักสเลเยอร์เหรอ ไปเลยพี่
แขนบักแขนเลยแล้วแขนแขนบักแขนแล้วเว้ย
เดี๋ยวผมโซนให้ดีกว่าผมโซนให้นะ
ตัวเดียวเองไอ้สัตว์
เออนั่นแหละกลางผมไม่ กันไหน
ใครจะมีตัวที่เด็กกว่านี้ก็ได้พี่โอ้ ไปไหน
ไม่
คลิปขวาคลิปขวาคลิปขวา คลิปขวาเยอะคลิปขวารวยนะคลิปขวารวยเดี๋ยวโซนเดี๋ยวโซนให้ฟาร์มโซนให้ฟาร์มก่อน เออมังกรอยู่ที่ใครอ่ะ
ล็อกไอ้ดาซี่ตีไปแล้วนะ
โอเค
ไปไหนมังกรไปไหน
เอ่อต้องไปปล่อยลึกๆหน่อยต้องปล่อยลึกๆหน่อย
ล่างล่างล่าง
ไปปล่อยไปปล่อยบนดีกว่าช็อตเนี้ย เอ่อบอสอยู่คนเดียวนะระวังนะบอสอยู่คนเดียวเลยอะ
แล้วปล่อยบนไป
ไม่มีคนซ้อน
เราเล่นล่างยาวเลยปล่อยล่างเลยปล่อยมังกรล่างเลย
อ้าวชิบหายละงั้นนนปล่อยล่าง
เล่นสวนไปเลยเล่นสวนทางไปเลย
โอเคสวยให้ไอริโซนคนเดียวเลยนะ ดึงต่องโดนต่อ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 งหน่อยต่อต่องหน่อยสวยสวย
เอาซ้ายล็อกซี่เอาซ้าย
เล่นล่างต่อเล่นล่างต่อมา
มาอยู่มาอยู่มาอยู่
ดึงได้แล้วบอกนะผมมาติดต่อ
ผมเคลียร์เว็บนะ
แก้แท็บก่อนแก้แท็บก่อนสวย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 
เอาเอาป้อมพอ
ใจเย็นนะใจเย็น
ตีแล้วไอ้แครี่มันอันติ เอลสูอันติเอลสูอันติแล้ว
เดี๋ยวรอเล่นล่างต่ออย่างเงี้ยดันกลางดันกลางดันกลางแล้วเล่นล่าง
ได้
ไอริรีบดันหน่อยเว็บเนี้ย
ไม่โดนวะ
ไปล่างต่อไปล่างต่อ
ได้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 
ดึงโดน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  อันนี้ดูดไม่ได้ดูดไม่ได้นะดูดไม่ได้นะดูดไม่ได้นะ
พอพอพอไปเล่นล่างไปเล่นล่าง
ล้างไม่เป็นล้างล้างล้าง
ล้าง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 
ไปไปล่างต่อได้ป้อมยาวเนี่ยจบได้เลยเนี่ยอย่างเงี้ย
คุ้มคุ้มคุ้ม
เออไป
เฮ็ดยังแสนเฮ็ดยังแสน
ตีป้อมตีป้อมขวาตีป้อมขวาตีป้อมขวา
ตายแล้วไปทำลายความมั่นใจหมดเลยเฮียหายแล้ว
เข้าในเลย
เหลือกิลเดอร์กับคิวกอนน่าจะได้ป้อมขวานะป้อมขวาต้องได้นะต้องเอ่อ ดึงดึงต่องโดนดึงต่องโดนดึงต่องโดน ดูดเฮียไม่ถึงตีป้อมก่อนตีป้อมก่อน โอเคสวยสวยนนท์ตีป้อมหน่อยตีป้อมหน่อย ตีป้อมหน่อย
เอาสองป้อมมาสองป้อม
เสียไม่ตายแล้ว
ป้อมกลางป้อมกลางโยกมากลางโยกมากลางโยกมากลางไม่มีล้างว่ะไม่มีล้างไม่มีล้างเดี๋ยวช่วยใบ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 ไปไปไป
ออกออกเลยเขาเก็บหมดแล้วออกเลย
ไอ้เหี้ยขอโทษถ้ากูดึงผิด
ถอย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 
ไอ้เหี้ยเอ้ยพอดีเลย
ปล่อยแล้วนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถอยเลยถอยเลยถอยไปเลยเดี๋ยวเช็คพุ่มให้ก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ผมต้องทำบนอีกสองเว็บนะแล้วถึงจะไปเอา dark อ่ะ
โอเค โอเคเอ่อ Bosser รีอยู่นะ reset นะ
เพราะเว็บนี้มันต้องกัน
reset save ก่อนนะ
ผมรีผมรีผมรีเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเล่นใหม่เดี๋ยวรอเดี๋ยวดาร์กเกิดเราเล่นโซนเดียวเราเล่น
ไอ้นี่คนเดียว
เดี๋ยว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 วิ่งค่อยๆวิ่งหาแท็บก่อนโอเค
อย่าหายคนนะ
เอาขวาปลอดภัย
โอเคเขาดักเราเล่นดักเนาะเอ้ยเดี๋ยวบนดันไปเรื่อยๆบน
ก็โซน ตอนนี้คือยี ยี
dark จะเกิด
ไปเรื่อย
น่ามายีน่ามาแล้วเราไปเล่น dark ได้ยีน่ามากัน
ครับ dark จะ dark จะเกิดนะ
เล่นดาร์กไปเล่นดาร์กไป
ยีน่า
โอเคโอเค
เอ่อพี่พี่
มากันแล้ว
เฮ้ยผมมีแผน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 เดี๋ยวไอ
พี่เสี่ยงตีมังกรอยู่ว่ะ
มาเลย
ริสดัน
แผนว่า
มาเลยกำลังมากำลังมามาแล้ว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 
บนหน่อยไอริสดันบนหน่อย แล้วแล้วให้พี่เซียงเมี่ยงพี่เซียงเมี่ยงไปซ้อนซ้อนบนหน่อยได้ปะ
ฮะ
เดี๋ยวถ้าเกิดมันไปบนสี่ตัวเดี๋ยวผมเอาดาร์กกันฟรี
ต่อต่อได้ไหมพี่
เหี้ยโดนจับ
ได้นะได้ได้ได้ปลาไหลนะ
เท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ย
โอ้
โอ้โห
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ปีปี
มันโดนพีซี
ไอ้พี่พี่เกียร์ค้าเลยพี่เกียร์
เฮียไม่มันตัว
กลาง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 
ข้างหน้า
ถีแล้วถีแล้วถีแล้ว
กลาง
อ่า
โหดโหด
สวยพี่
เอ้ยเอลอยู่ล่าง
รอจังหวะ
นี่พี่ตีได้หรอ
นะกลางนะมันจะ
เชียพี่เซียงโหดจัด เฮีย นี่แหละ
ว่า
พี่เล่นโมลีน่า
กูน่าสกิลใส่กูไอ้เหี้ย
นี่วะ
เอาคลองได้แล้วทีนี้นะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อะไรพี่
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวไปโซน
เหยียบหน่อยเหยียบแทบหน่อย
ไปเคลียร์บนก่อน
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้มันจะมาซูมหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย
ไหนไหนพี่
มีโอกาสมีโอกาสลองหาดู
เล่นเลยเล่นเลยนี่นี่
เดี๋ยวผมหาให้
ตีเร็วๆเลยตีเร็ว
เฮ้ยมันมาจะมามันจะมามันจะมา
ไหนมันอยู่ตรงไหน
ไม่มีผู้ดิบด้วยนะ
อ๋อแล้วไงได้ได้ได้
โอเคโอเคปล่อย
ผมไล่อยู่พี่ผมไล่ให้อยู่
เฮ้ยเอาว่าแค่ที่เรามีคนโชว์
ไอ้ผมรีก่อนผมรีก่อน
หน้าตายยีหน้าตาย ไอเรียอันตีไปแล้วนะบอสเอาแล้วนะอันตีไปแล้ว
โอ้โหมันไม่ได้กี่งานแล้วเนี่ย <laughs> สายสนับสนุนไอ้สัส
เดี๋ยวไปบนนะเดี๋ยวไปทำล่างอีกเว็บสองเว็บอ่ะก็เดินขึ้นไป
ตาหน้าขอ
ไง
ตาหน้ากูเล่นแลนหน่อยว่าไอ้ช่วงนี้เห้ามากเนี่ย ขอแลนแลนเลยตรงนี้หน่อยวะ
กูมึงรีบรีบจบนะ
ไม่สายแบบ โดนแกว่ะ
ปล่อยไหนอ่ะปล่อยล่างปล่อยบน
เริ่มเบลอแล้วแต่ไม่ใช่หรอ
บนไงบนไง
ไอ้เป็นไงหนุกหนุกหนุก
ก่อนไหมก่อนไหมพี่ติมก่อนเลย โอเค
ถ้าเขาเล่นกับเราเยอะเขาโดนจบบ้านอะช็อตเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ล่างรอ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 นำเลยเฮ้ยเห็นป่ะเห็นป่ะเอาดิ
เอลสูอยู่ล่างเอลสูอยู่ล่าง
แหลมเกิน
ตายดิ
ล่างสามล่างสาม
มีไม่ได้ละเฮ้ยจบได้จบ
ถ้าจะปีกกับผมนะเดี๋ยวล่อล่อล่อหลอก
จะเล่นกลางหรือเล่นบนดีวะช็อตเนี้ย
เล่นกลางกับบนสองเลนเลยเราดันกลางไปเรื่อย
กลาง
เอลซูเสีย ulti เอลซูเสีย ulti เอ้ยเอ้ยโอ้โหนนท์กูทำให้กูทำให้โอเค
อุ้ยดาผิด เทผิด
เฮ้ยโดนปิดว่ะขวาโดนปิดว่ะ
พี่เทผิด
เรารีบเรารีบทำทำบนก่อนรวมบนก่อนรวมบนสี่ก่อนเขาสี่เขาสี่เราสี่
รอรอยิงทำมาไม่ต้องรีบดึงนะไม่ต้องรีบดึงนะไม่ต้องรีบดึงนะยิงทำไม่ให้มันกล้าเข้ามา
โอเคโอเค ตีป้อมตีป้อมตีป้อมก่อนตีป้อมก่อนตีป้อมก่อน
นี่ไม่ได้หรอ
นนนนถอยไปนนถอยไป
สกัดให้แล้วสกัดให้แล้ว
ออกตีไปแล้ว
โอเคโอเค
แตกแล้วแตกแล้ว
แน่นอนแน่นอน
ดึงต่องได้ดึงต่องได้ตอนหน่อยตอนหน่อยตอนหน่อยสวย
เอาการต่อได้การต่อได้พี่แม่
ป้อมป้อมบนนิดเดียวเซยป้อมบนแตกป้อมบนแตกเดี๋ยวโซนข้างในให้
เอ้ยเดี๋ยวอาติให้อาติให้
เอลซูเสีย ulti เอลซูเสีย ulti
อ่าเหี้ยคิดไป
ได้สามทางแล้วเนี่ยนิดเดียวเอง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ทางนี้
สามทางนิดเดียวเอง
ถอยมาถอยมา
พีวายระวังนะพี่พีวายลึกไปนะ
ครับผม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 
เดิน แก๊กแก๊กจะอยู่อย่างนั้นเขาบอก
มาถอยมาถอยมาพอแล้ว
ครับผมครับผม
เราค่อยค่อยๆสอดกลางก็ได้ค่อยๆสอดกลางได้
เอาป้อมกลางป้อมกลางป้อมกลางมันจะเข้ามาเคลียร์ เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
รอต้องรอมังกรแล้วนะ
ได้ได้ลองก่อนเล่นรอ พอแล้วพอแล้วถอยมาก็ได้
ถอยมาก่อนครับ
เอาบูได้ไหม
ไปไป
ได้ได้ได้เอาเลย โอเค
ผมหยุดดึงแล้วนะผมหยุดดึงผมหยุดดึงผมหยุดดึงเพื่อนถอย
รอรอส่งไว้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 
ผมหยุดดึงผมหยุดดึง
ดึงมาได้ปะ
ดึงดึงดึงสักตัวดิสักตัว
ไอ้กูรีก่อนนะกูต้องรีว่ะต้องรีว่ะ
สักตัว
กูรีนะเว้ยเรียบร้อยนะ
สวยฮะผมแก้แท็บอยู่นะผมแก้แท็บอยู่นะแก้
จบได้จบได้จบได้
รีนะเว้ยกูรีนะเว้ยกูรีนะเว้ยกูรีนะเว้ย
แก้แท็บนะครับ คีบหมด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 ครับคีบหมด
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวนนดีนน
ได้ได้อยู่ไม่เป็นไรรอเล่น
ลีลี
คีบหมดคีบหมดเอ่อรีก็ดีเพราะว่ายี่สิบวิดาร์กเกิดครับ
มีมี โอเคโอเคมาแล้วมาแล้ว
จะดันได้มังกร
ผมไม่ตายผมไม่ตายผม save
ผมหยุดดึงก่อนนะอยากให้ดึงเมื่อไหร่บอกนะพร้อมอ่ะพร้อมเมื่อไหร่บอกด้วยกัน
บอกว่าตีไงเมื่อกี้เนี้ยเมื่อกี้ถ้ามันมาตีกูมันตายนะ
คลองคลองคลองมาคลองมาคลองมาคลองคลองคลอง
ไอ้แผน
ไปไปคลองไปคลองคลองแล้วก็มังกร
ผมแก้แท็บผมแก้แท็บ
ได้ได้
ผมมีสร้อยเขียวแล้วรับโป๊กได้แก้แท็บเดี๋ยวแก้แท็บให้ก่อน
เฮ้ยอย่าอย่าโดนดึงนะไม่ใช่อย่าอย่าโดน
ไม่โดนไม่โดน
เปิดนะ
ครับผมครับผมมี
โปให้อยู่
flicker เปิดอยู่ปะเปิดคลองอยู่ใช่ปะโอเคสวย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 
พอแล้วไปมังกรต่อไปมังกรต่อไปปล่อย ปล่อยกลางเลย
ก่อนต่อ
กลางเลยนะ
ให้แบบคลีนคลีนไป
มังกรนะมังกรนะมังกรนะผมผมผมโซนให้ตรงกลาง
เราไปปล่อยล่างแล้วเราเอาเอาไปเอ้ยไม่ใช่ปล่อยกลางแล้วเอามังกรป่ะแบบ
ใช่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 ปล่อยกลางแล้ว
หน้าบ้านอะหน้าบ้านอะ
ปล่อยหน้าบ้านนะปล่อยหน้าบ้านเท่านั้นนะใครได้ใครได้คลองอ่ะ
ปล่อยหน้าบ้าน
โอเคพี่
ซ้ายกับขวาอย่าเพิ่งเคลียร์นะเวฟอ่ะเดี๋ยวรอ
โอเคโอเค
ปล่อยเลยปล่อยเลยไปเลย แล้วมันนี่ต้องเคลียร์ซ้ายแล้ว มันจะเข้าพอดี
เขาเขาเอ่อพี่วีพี่วีสปิดขวาพี่วีสปิดขวาผมโซนอยู่ผมโซนอยู่
อย่าโดนนะเดี๋ยวเขาหาเรื่องนะระวัง
เก็บเลยพี่เก็บเลย
มามามาเดี๋ยวเล่นกลางเนี่ยเข้าสุดเลยนะอย่าให้มันเคลียร์คีป ดึงมาดึงมาดึงมา
เดี๋ยวเปิดตัวหลังให้เดี๋ยวเปิดตัวหลังให้
แกกำลังไปนะ กำลังไปนะยังไม่ได้ไปนะกำลังจะไป
รอรอพี่เสี่ยงก่อนรอพี่เสี่ยงก่อนนะ
ไปเลยตอนนี้แล้วพอมาเล่น
รอพี่เสี่ยงด้วยนะ เล่นเล่นเล่นช้าๆหน่อยเล่นช้าๆหน่อย
ได้หนึ่งแล้ว
ผมผมผมเอาเพย์ว่ะ
อย่าอย่าเพิ่งเข้าสุดอย่าเพิ่งเข้าสุด
สวยครับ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 หืม
เอาพุ่งว่ะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ตีป้อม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 
ลองเลยเลย
เดี๋ยวคำให้เดี๋ยวคำให้เดี๋ยวคำให้ คำให้
จีจี
เต้นไปเต้นไปเต้นไปเต้นเขาบอกเต้นได้
เออผมเต้นได้นี่เออ
เออเต้นได้
ไม่มีท่าเต้นหรอก
เฮ้ยเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็ร้องหรอกไอ้เหี้ยมีคนร้องแทนด้วยไอ้เหี้ย
บอกเต้นได้
ไม่ได้ซ้อมมา
เออ
โหยแต่ดับดับเกมนี้เราดีมากเลยวะกูว่านะ
ดีดีดี
มีโจ๊กเกอร์ชนเอลซูอีก
มาดูแบบสดๆ คอมเมนต์แบบสดๆ ได้ที่ช่อง PJY Gamer ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ